Military Update Podcast Podcast ที่จะนำข่าวสารสำคัญด้านการทหารทั่วโลกมาอัปเดตให้ฟังในทุกๆสัปดาห์ โดย LT Studio สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Military Update Podcast ตอนที่ 1 ซึ่งเป็นรายการใหม่ของ LT Studio นะครับ จะมาในทุกๆวันพุธ 1 ทุ่มตรง โดยเราจะนำข่าวสารด้านการทหารที่เกิดขึ้นรอบโลกมาเล่าสู่กันฟัง พร้อมกับพูดคุยกันในบางประเด็นครับ รายการนี้จะเป็นในรูปแบบของ Podcast นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้มีวิดีโอประกอบเหมือนกับรายการ Military Tips ส่วนรายการเดิมก็ยังคงออกอากาศเหมือนเดิมครับทุกวันเสาร์ 2 ทุ่มเช่นเคย รอติดตามกันได้ทุกสัปดาห์ครับ สำหรับในวันพุธที่ 20 ตุลาคม 2021 นี้ เรามีมาฝากกัน 3 ข่าวครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรก หนึ่งในเรือดำน้ำชั้น Seawolf ของกองทัพเรือสหรัฐเสียหายจากการชนใต้น้ำ โดยเรือลำนั้นมีชื่อว่า USS Connecticut ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Seawolf ที่มีเทคโนโลยีพัฒนาที่ล้ำหน้า และก็เป็นความลับของกองทัพเรือสหรัฐ มันกลับเข้าสู่ท่าเรือหลังจากได้รับความเสียหายจากการชนปะทะใต้น้ำ โดยกองทัพเรือสหรัฐให้ข้อมูลว่าจากเหตุการณ์นี้ไม่มีลูกเรือคนใดได้รับบาดเจ็บถึงชีวิต ส่วนตัวเรือดำน้ำนั้นอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย และตัวเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไม่ได้รับผลกระทบและยังทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สำนักข่าว USNI News เป็นแหล่งข่าวแรกที่รายงานถึงเหตุการณ์นี้ การชนนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม โดยทางกองทัพเรือไม่ได้เอ่ยว่าเรือดำน้ำเกิดเหตุชนในพื้นที่ใดอย่างเจาะจง หรือชนเข้ากับสิ่งใด มีเพียงข้อมูลที่บอกว่ามันอยู่ในน่านน้ำสากลแถบภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ทั้งนี้กองทัพเรือสหรัฐกล่าวเพียงว่าเรือดำน้ำคอนเนคติคัสมุ่งสู่ท่าเรือภายใต้ความรับผิดชอบของกองเรือที่ 7 ของสหรัฐที่มีพื้นที่รับผิดชอบตั้งแต่ฟากตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก และบางส่วนที่สำคัญของมหาสมุทรอินเดีย ไปจนถึงพื้นที่น่านน้ำใกล้เคียง โดยกองเรือที่ 7 นี้มีกองบัญชาการอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนแถลงการณ์ของกองเรือภาคพื้นแปซิฟิกสหรัฐที่เผยแพร่กับสื่อเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้มีรายละเอียดดังนี้ เรือดำน้ำโจมตีเร็วชั้น Seawolf USS Connecticut ได้กระแทกเข้ากับวัตถุที่อยู่ใต้น้ำในช่วงของกลางวันวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ขณะกำลังปฏิบัติภารกิจในน่านน้ำสากลภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ความปลอดภัยของลูกเรือยังคงเป็นสิ่งที่กองทัพเรือสหรัฐให้ความสำคัญเป็นที่สุด ไม่มีการบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิต เรือดำน้ำนี้ยังคงอยู่ในสภาพปลอดภัยและมั่นคง ในส่วนของเครื่องจักรขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ไม่ได้รับผลกระทบ และยังทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ขอบเขตความเสียหายของเรือดำน้ำนี้อยู่ระหว่างการประเมิน และจะมีการสืบสวนในครั้งต่อไป ในส่วนของการทำภารกิจของเรือลำนี้นั้น กองทัพเรือได้แถลงการตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเรือดำน้ำคอนเนติคัสออกเดินทางจากท่าเรือที่ Naval Base Kitsap Bremerton ในรัฐวอชิงตัน สู่มหาสมุทรแปซิฟิก เป็นที่รู้กันว่าเรือดำน้ำนี้ได้จอดเทียบท่าอย่างน้อย 2 ครั้งในญี่ปุ่น ซึ่งคือในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม รายงานข่าวอัปเดตเพิ่มเติมที่ผมรวบรวมมาได้มีดังนี้ครับ โดยจากแหล่งข่าวเดิมครับ USNI News รายงานว่าจากเหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่ 11 คนบนเรือ ที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนข้อมูลจาก Military Times รายงานว่าการบาดเจ็บที่ว่านี้เกิดจากแรงกระแทกฟกช้ำ แล้วก็การถูกของมีคมบาด แล้วก็ในวันที่ 8 ตุลาคมเรือคอนเนติคัสได้เดินทางมาถึงที่เกาะกวม แล้วก็มีรายงานขึ้นได้ว่าเหตุการณ์ชนที่เกิดขึ้นนั้นอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ เหตุการณ์การชนของเรือดำน้ำขณะอยู่ใต้น้ำนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติเหมือนที่คนทั่วไปคิดกัน ดังตัวอย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกันนี้ เรือดำน้ำโซริวของประเทศญี่ปุ่นได้ชนเข้ากับเรือบรรทุกสินค้าขณะที่กำลังลอยลำขึ้นสู่ผิวน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2016 ที่เรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ของราชนาวีอังกฤษ HMS Ambush ก็เสียหายจากการชนกันใต้น้ำกับเรือขนส่งน้ำมันพาณิชย์นอกชายฝั่งยิบรอลตาร์ เหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับกองทัพเรือสหรัฐเช่นกัน ดังเหตุการณ์ที่เรือ USS San Francisco ก็เคยเสียหายอย่างหนักที่หัวเรือจากการชนกับภูเขาใต้ทะเลจนเป็นที่โด่งดังในปี 2005 เรือดำน้ำคอนเนติคัสนี้เป็น1ใน 3 ของเรือดำน้ำชั้น Seawolf ที่ถูกสร้างขึ้นทั้งหมด และได้ถูกออกแบบใหม่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของช่วงสงครามเย็น ที่หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตทำให้มีการตัดงบประมาณด้านกลาโหมของสหรัฐ รวมถึงต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของโครงการนี้ทำให้กองทัพเรือสหรัฐทิ้งแผนที่จะจัดหาเรือดำน้ำทั้งหมดทั้งโครงการ 29 ลำ ในปี 1983 ต้นทุนโดยประมาณต่อเรือประเภทนี้ 1 ลำถูกตรึงราคาไว้ที่ประมาณ 3.1 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือหากเปรียบเทียบเป็นมูลค่าในปัจจุบัน มันจะมีมูลค่าสูงถึง 8.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 280,000 ล้านบาท ทำให้เรือลำนี้ถือเป็นเรือดำน้ำโจมตีที่แพงที่สุดที่เคยออกแบบมา ปัจจุบันเรือคอนเนคติคัสและเรือในชั้นเดียวกันอย่าง USS Seawolf และ USS Jimmy Carter มีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของความสามารถในการแล่นใต้น้ำที่เงียบ ต่อเนื่องยาวนานใต้ธารน้ำแข็งอาร์กติก และเป็นที่รู้กันว่ามันถูกใช้ในภารกิจรวบรวมข่าวกรองอย่างหนักหน่วง ร่วมกับภารกิจเฉพาะทางอื่นๆที่ตั้งขึ้น ในส่วนของการซ่อมแซมนั้น โดยความที่เรือชั้น Seawolf มีกันเพียงแค่ 3 ลำ และพื้นฐานการออกแบบมีต้นทุนสูง ทำให้กองทัพเรือสหรัฐอาจต้องเจอกับค่าใช้จ่ายมหาศาลเพื่อทำให้เรือดำน้ำที่เสียหายนี้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้อีกครั้ง แต่ทั้งนี้ก็ยังขึ้นอยู่กับระดับความเสียหายจากการชนด้วย เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการถึงระดับความเสียหายที่เกิดขึ้น มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจินตนาการไปว่าเรือดำน้ำสหรัฐมีการไปแล่นชนกับเรือดำน้ำประเทศอื่นๆหรือเปล่า ซึ่งณปัจจุบันการแถลงการอย่างเป็นทางการนั้นยังไม่มีการยืนยันใดๆ อย่างเป็นทางการออกมาจากประเทศต่างๆ ถึงการที่เรือดำน้ำของตนเองถูกชน แล้วการที่เรือดำน้ำชนกับอะไรบางอย่างนี้ถือว่าผิดปกติไหม อันนี้ผมก็ต้องตอบว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายครับ เพราะการนำทางเมื่ออยู่ใต้น้ำนั้น ให้เราลองจินตนาการดูว่าหากคุณต้องขับรถแล้วเอาแผ่นเหล็กมาปิดหน้าต่างทุกบานแล้วลองขับดู มันก็อาจจะเป็นฟีลลิ่งที่ระทึกไม่น้อยว่าเราจะขับไปชนอะไรเขาหรือไม่ ในแง่ของการนำทางในการเดินเรือทั่วไปบนผิวน้ำ นอกจากการมองเห็นด้วยสายตา เรายังใช้เครื่องนำร่องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ในการเฝ้าตรวจผิวน้ำ ระบบดาวเทียม GPS หรือเครื่องช่วยอื่นๆอีกมากมาย แต่ในเรือดำน้ำนั้นอุปกรณ์พวกนั้นไม่สามารถใช้งานใต้น้ำได้ ทั้งสัญญาณ GPS และเรดาร์ไม่สามารถนำไปใช้งานใต้น้ำได้ อีกทั้งเรือดำน้ำไม่มีหน้าต่างเอาไว้มองภายนอก หรือถ้าเกิดมันมี ก็ยังไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อยู่ดี เพราะว่าใต้น้ำนั้นจะมืดมาก สิ่งเดียวที่เรือดำน้ำพึ่งพาได้ในการเดินเรือเมื่ออยู่ใต้น้ำคือระบบที่เรียกว่า INS Inertial Navigation System ซึ่งระบบนี้จะทำการวัดค่าทั้งความเร็ว ความเร่ง คำนวณร่วมกับทิศทางเพื่อประเมินให้ได้ว่าค่าพิกัดของเรืออยู่ณตำแหน่งใด แล้วใช้งานร่วมกับแผนที่เดินเรือใต้น้ำที่จะบอกถึงระดับความลึกของน้ำและสิ่งกีดขวางต่างๆที่เคยสำรวจไว้ มันจึงมีโอกาสที่จะชนเข้ากับอะไรสักอย่างก็ตามที่ไม่เคยถูกสำรวจมาก่อน แต่ก็มีบางคนอาจจะถามว่าเอาแล้วสิ่งที่เรียกว่าโซน่าล่ะไว้ใช้ทำอะไร โซน่ามันจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันครับ ก็คือ Passive Sonar แล้วก็ Active Sonar Passive Sonar คือการที่ใช้การดักฟังเสียงที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ ซึ่งจะทำให้เรารู้ถึงทิศทางและที่มาของสัญญาณนั้น เช่นเสียงจากกังหันเครื่องยนต์ เสียงระเบิด หรือเสียงจากกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนเรือ แต่มันก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่ ถ้าวัตถุนั้นไม่ได้ให้กำเนิดแหล่งเสียงขึ้นมา ในทางกลับกัน Active Sonar จะบอกถึงสิ่งที่กีดขวางได้เหมือนกับเรดาร์ เพราะมันใช้การยิงคลื่นเสียงออกไปและรอสะท้อนกลับมา หากใครเคยดูในหนังเรือดำน้ำคิดว่าน่าจะเคยได้ยินเสียงที่ดังปี๊บแบบนี้ เสียงนี้ก็คือเสียงของ Active Sonar ที่ถูกส่งออกไป แต่การใช้ Active Sonar จะเป็นการเปิดเผยที่ตั้งของเรือดำน้ำเอง ดังนั้นหากมันปฏิบัติภารกิจที่ลอบเร้นจารกรรมหรือการรวบรวมข่าวกรองในทางลับ มันจะถูกห้ามไม่ให้ใช้งานระบบ Active Sonar จนกว่าจะมีเหตุฉุกเฉินเท่านั้น ข่าวต่อมา จีนจะเริ่มเปิดตัวเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินปลายปีนี้ อ้างอิงจากรัฐวิสาหกิจหลักด้านห้วงอากาศและหัวหน้าการออกแบบเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน จากการที่จีนได้จัดแสดงเครื่องบินขับไล่ล่องหน J-20 ในงานแสดงการบินซูไห่แอร์โชว์ มีการแถลงข่าวในงานแสดงเครื่องบินนี้โดยนายซุนกง หัวหน้าผู้ออกแบบเครื่องบินขับไล่ที่สำคัญในกองทัพเรือจีน ได้กล่าวไว้ว่าเราน่าจะได้เห็นข่าวดีเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่บนเรือบรรทุกเครื่องบินยุคต่อไปในปลายปีนี้ โดยนายซุนผู้นำการออกแบบเครื่องบินเซินหยาง J-15 Flying Shark ได้กล่าวว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดของโครงการใหม่นี้ในเวลาที่เหมาะสม ในทางเดียวกัน รัฐวิสาหกิจหลักด้านห้วงอากาศและความมั่นคงของจีน บริษัทอุตสาหกรรมการบินแห่งประเทศจีนหรือ AVIC เปิดเผยทางสื่อสังคมออนไลน์เวยป๋อว่าจะมีการเปิดตัวเครื่องบินลำดังกล่าวก่อนสิ้นปี 2021 นี้ แม้จะยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าการเปิดเผยนี้เป็นการประกาศจากทางบริษัทเอง หรือเป็นการกล่าวอ้างถึงคำพูดของนายซุนก็ตาม ทั้ง AVIC และนายซุนยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวมากนัก แม้ทางสื่อโซเชียลมีเดียจะลงภาพเนื้อหาที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องบินสเตลท์แผนหางดิ่งแบบคู่ภายใต้ผ้าคลุม มีการคาดการณ์ในห้วงหลายปีที่ผ่านมาว่าจีนกำลังพัฒนาเครื่องบินขับไล่แบบใหม่เซินหยาง J-31 เพื่อใช้สำหรับประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เพื่อเป็นการรองรับกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนที่กำลังขยายขึ้น จากเดิมจีนมีเรือบรรทุกเครื่องบิน 2 ลำประจำการอยู่แล้ว คือเรือเหลียวหนิงหมายเลข 16 และเรือซานตงหมายเลข 17 อีกทั้งกำลังก่อสร้างลำที่ 3 ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิม โดยเรือ2ลำแรกนั้นมีการใช้สกีจัมป์ในการส่งเครื่องบินขึ้นฟ้า ในขณะที่เรือลำล่าสุดที่กำลังก่อสร้างในเซี่ยงไฮ้นั้น มีการใช้เครื่องดีดคาตาเพาที่สามารถปล่อยเครื่องบินที่มีขนาดหนักกว่า และอัตราส่งเครื่องบินได้เร็วกว่าเดิม J-31 เป็นเครื่องบินแบบ Twin Tail 2 เครื่องยนต์ มีปีกกลางลำตัว ถูกออกแบบให้ตรวจพบได้ยาก ลักษณะคล้ายกับเครื่องบิน F-35 Lightning II Joint Strike Fighter ของกองทัพสหรัฐ โดย J-31 นี้บินขึ้นครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี 2012 และถูกนำมาแสดงครั้งแรกในงานซูไห่แอร์โชว์ปี 2014 แรกเริ่มนั้นมันถูกออกแบบเพื่อส่งออกขายต่างประเทศ แต่ไม่ประสบความสำเร็จกับกลุ่มประเทศที่มองหายุทโธปกรณ์จีน อย่างไรก็ตาม รูปแบบได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นอย่างมาก และถูกนำออกมาบินอีกครั้งในปี 2016 เช่นเดียวกับเครื่องบินอย่าง J-15 J-31 นี้ได้ทำการบินที่ผ่านมาโดยใช้เครื่องยนต์ที่นำเข้าจากรัสเซีย แม้จะมีความพยายามในการปรับเปลี่ยนพัฒนาเครื่องยนต์ของตนเองอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากเครื่องบินเฉิงตู J-20 ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานเครื่องยนต์ที่จีนผลิตเองในงานซูไห่แอร์โชว์ในปีนี้ โดยมันติดตั้งเครื่องยนต์ WS-14 เครื่องบิน J-20 ทั้งสองลำที่จัดแสดงนี้ มีสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศจีนถึงแม้ว่าจะไม่มีหมายเลขเครื่องทอจีน 5 หลักก็ตาม ทั้ง J-20 และ J-31 เป็นเครื่องบินของจีนในอนาคตที่จะมาเพิ่มจำนวนของเครื่องบินขับไล่ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ที่จีนผลิตเอง ร่วมกับเครื่องบินรุ่นก่อนหน้านี้ที่เริ่มมีการใช้งานเครื่องยนต์ WS-10 แทนที่เครื่องยนต์แบบ AL-31F ของรัสเซียอย่าง J-11 และ J-16 รวมไปถึง J-10 ด้วยเช่นกันที่ใช้เครื่องยนต์ WS-10 และเริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศจีนหลังจากวงรอบการพัฒนาที่ยืดเยื้อหลายปี แต่อย่างไรก็ตามตัวอย่างสายการผลิตเครื่องบิน J-15 ที่ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินมีรากฐานมาจากเครื่องบินตระกูลแฟรงเกอร์เช่นเดียวกับ J-11 และ J-16 มันยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์จากทางรัสเซียต่อไป จากข่าวนี้ค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงที่เครื่องบินแบบใหม่นี้จะนำไปใช้งานกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 แบบดาดฟ้าเรียบและใช้งานคาตาพัลต์ ซึ่งจะเป็นการแยก fleet ของเครื่องบิน Carrier Base ไปเลย ในเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 1 และ 2 ก็จะใช้เครื่องบินในตระกูล J-15 ต่อไป ส่วนเรือลำที่ 3 เป็นต้นไป ก็จะมาใช้เครื่องบินขับไล่แบบใหม่นี้ ยังไงก็มารอลุ้นกันปลายปีครับว่าหน้าตาของเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และข่าวสุดท้ายที่เรานำมาฝากในสัปดาห์นี้ ญี่ปุ่นได้ทำการทดลองปรับเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ให้รองรับ F-35B ฝูงบิน F-35 ของนาวิกโยธินสหรัฐที่ประจำการที่ญี่ปุ่นจะทำการบินจากเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่ได้ถูกปรับปรุงให้ใช้งานเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่น กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นได้กล่าวเมื่อวันที่ 30 กันยายนในงานแถลงข่าวว่า F-35B ซึ่งสามารถบินขึ้นระยะสั้นและลงจอดในแนวดิ่งหรือ STOVL Short Take Off and Vertical Landing จะกระทำการทดสอบการลงจอดและบินขึ้นจากเรือ JS Izumo ระหว่างวันที่ 3-7 ตุลาคมนี้ การปฏิบัติการบินนี้จะกระทำในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกเขตญี่ปุ่น และจะถูกใช้ในการตรวจสอบการปรับปรุงดาดฟ้าเรือ ที่จะทำให้เรือนี้เป็นฐานปฏิบัติการของเครื่องบิน F-35 ได้ ประเทศญี่ปุ่นมีความต้องการจัดหา F-35B จำนวน 42 ลำ จากยอดสั่งซื้อ F-35 ทุกแบบรวมกันทั้งหมด 157 ลำ และกำลังจะได้รับรุ่น STOVL หรือรุ่น B จำนวน 8 ลำ โดยมีกำหนดการส่งมอบในต้นปี 2024 และด้วยงบประมาณกลาโหมล่าสุดของญี่ปุ่นที่ได้จัดสรรไว้ จะทำให้ญี่ปุ่นมีงบประมาณสำหรับการสั่งซื้อเครื่องบินอีก 4 ลำในปี 2022 นี้ หน่วยบิน F-35 ของนาวิกโยธินสหรัฐที่ปฏิบัติการในครั้งนี้ถูกดึงมาจากฐานบินส่วนหน้าที่วางกำลังอยู่ณ Marine Combat Air Station อิวาคุนิในเขตปกครองยามากุชิ ซึ่งกองบินนี้จะมีฝูงบิน F-35 2 ฝูงบิน คือ VMFA 121 ที่ปฏิบัติการกับเครื่องบิน F-35B ตั้งแต่ปี 2012 และประจำการอยู่ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2017 กับฝูงบิน VMFA 242 ที่เพิ่งเปลี่ยนแบบเครื่องประจำการ และมีความพร้อมในการปฏิบัติการขั้นต้นด้วย F-35B เมื่อปลายปีที่ผ่านมา จากภาพและวิดีโอที่ปรากฏในสื่อต่างๆ ชี้ให้เห็นว่า หน่วยที่เข้าร่วมปฏิบัติการบนเรืออิซุโมะนี้เป็นเครื่องบินจากฝูงบิน VMFA 242 ในขั้นตอนแรกของงานการปรับเปลี่ยนดาดฟ้าเรือที่รองรับการใช้งานเฮลิคอปเตอร์เพียงอย่างเดียวนั้น ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีการทาสีเส้นนำทางใหม่สำหรับการใช้งานเครื่องบินแบบ fixed wing ขอบเขตของงานนี้ดำเนินการสำเร็จโดย Japan Marine United Shipyard ที่อิโซโก โยโกฮาม่า รวมถึงอุปกรณ์เกี่ยวกับการเคลือบกันความร้อนบนดาดฟ้าเรือ เพื่อรองรับกับความร้อนที่ปล่อยมาจากการเผาไหม้เครื่องยนต์เจ็ตและการลงจอดของ F-35B นอกจากนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นได้จัดสรรงบประมาณอีก 60 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับงานเพิ่มเติมในการปรับเปลี่ยนเรืออิซุโมะไว้ในงบประมาณความมั่นคงปี 2022 โดยหนึ่งในนั้นแบ่งออกเป็น 32.2 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อที่จะจัดหาระบบนำร่องในการลงจอดอย่างแม่นยำของ Raytheon หรือที่เรียกว่า Raytheon Joint Precision Approach and Landing System และอีก 10.7 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับให้กองทัพสหรัฐในการสนับสนุนทางเทคนิค ขั้นตอนต่อไปของการปรับเปลี่ยนจะรวมถึงการสร้างส่วนหน้าของดาดฟ้าเรือใหม่ที่จะเปลี่ยนรูปทรงจากสี่เหลี่ยมคางหมูไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า รวมทั้งการปรับเปลี่ยนภายในตัวเรือเพื่อให้รองรับกับเครื่องบิน F-35B การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจช่วยให้ขยายความจุถังเก็บเชื้อเพลิงอากาศยานภายในลำเรือ และจัดเตรียมคลังอาวุธที่เสริมความแข็งแรงสำหรับจัดเก็บอาวุธปล่อยทางอากาศของเครื่องบิน โดยวางแผนให้เสร็จสิ้นในปี 2026 ทั้งนี้ญี่ปุ่นจะปรับเปลี่ยนเรือพี่น้องของอิซุโมะด้วย ซึ่งก็คือเรือคางะ ให้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน F-35B ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันญี่ปุ่นมีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่าเรือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์จำนวน 4 ลำ โดยแบบแรกคือเรือชั้นฮิวงะ ที่มีเรือในชั้น 2 แบบคือฮิวงะและอิเซะ ซึ่งเรือในชั้นนี้มีระวางขับน้ำประมาณ 19,000 ตัน และเรืออีกแบบหนึ่งคือชั้นอิซุโมะที่มีเรือ 2 ลำเช่นกัน คือเรืออิซุโมะหมายเลข 183 และเรือคางะหมายเลข 184 ซึ่งเรือชุดหลังนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาเป็น 27,000 ตัน ซึ่งหากเปรียบเทียบเรือ 2 ลำหลังอิซุโมะและคางะ มันจะมีมิติต่างๆ คล้ายกับเรือจู่โจมยกพล Landing Helicopter Dock อย่าง Wasp Class หรือ America Class แต่ว่าทั้ง Wasp Class และ America Class มันถูกออกแบบให้ใช้ในภารกิจยกพลขึ้นบก ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเต็มรูปแบบ และมีระวางขับน้ำมากกว่าเรือญี่ปุ่นทั้งสองเกือบ 2 เท่า แต่หากนำอิซุโมะและคางะมาเปรียบเทียบกับเรือที่ถูกออกแบบมาเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างจริงๆ เช่นเรือเหลียวหนิงของจีน หรือ HMS Queen Elizabeth ของอังกฤษ เรือทั้งสองลำของญี่ปุ่นนี้ก็ยังเทียบไม่ได้ทั้งขนาดและจำนวนเครื่องบินที่รองรับ แต่อย่างไรก็ดีความสามารถในการใช้งาน F-35B ในพื้นที่ทะเล ก็จะเสริมขีดความสามารถของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นให้สูงมากขึ้นกว่าเดิมได้ Military Update Podcast ในตอนแรกก็จบลงแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้า ส่วนจะเป็นหัวข้ออะไรนั้น รอติดตามกันไว้ให้ดีครับ